เมื่อวานก็บางทีก็หมั่นไส้พวก ผู้มีอำนาจมาดูถูกดูแคลนเราอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยบอกเออกูหมั่นไส้มากๆนะกูจะไปแข่งกับมึงนะครับแข่งได้ไม่ได้มันก็ ถ้าผมไปลงแข่งเนี่ย หนึ่งเราสู้เขาไม่ได้หรอกครับ แต่จะทำให้เขาเนี่ยหนักใจมาก เพราะถ้าเขาซื้อเสียงเนี่ย ผมโตมาจากฝ่ายสืบสวนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ อย่าไปพูดถึงเขาเลยครับผมพูดอย่างเงี้ยเขาก็คงได้ยินเสียงผมแล้วนะครับ แล้วถ้ายังพูดอีกอ่ะ ผมก็ จะต้องทำตามนะครับ สู้เขาได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะแต่กูได้สู้มึงกันแล้วกันนะครับ นะครับ มันเราไม่ชนะเขาหรอกแต่ทำให้เขาชิบหายแน่นอน นะครับทำให้เขาชิบหายแน่นอนครับคือไปจ้องจับทุจริตเขา นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเช้าเช้าครับประมาณสักสามโมงเช้าก็จะไลฟ์เออสองโมงเช้าอะไรเงี้ยตื่นมา ทานกาแฟกาแฟอะไรเรียบร้อยก็จะไลฟ์ช่วงเช้าหนึ่งนะครับแล้วก็จะช่วงสัก ใกล้ๆเที่ยงห้าโมงก็อีกสักครั้งหนึ่งโอ้พรุ่งนี้ไลฟ์ได้สามวันครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าต้องไปเจอ เอฟ ซี ที่นั่นนะครับ อ๋อรถบ้านผมใช่ไหมครับไม่ได้ไลฟ์เลยคือผมเป็นคนไม่อยากจะไป อวดว่านี่บ้านผมอย่างนี้ที่จริงบ้านผมอยู่นั้นก็สร้าง สี่แสนบาทเองครับ นะครับสี่แสนบาทที่บ้านที่อยู่เนี่ยที่นอนอยู่เนี่ยครับสี่แสนบาทนะครับ นี่ก็มาใส่บ้านลูกชายอยู่นะครับ และรถบ้านเนี่ย ก็ไปทำให้ที่ โรงงานคลาสสิกคาคาราวานมันมีหลายเขาทำมาหลายร้อยคันแล้วนะครับ ทำมีผู้หลักผู้ใหญ่และพวกชอบท่องเที่ยวพวกมีอายุก็จะใช้อย่างนี้ครับ คือไปทำรถบ้านเนี่ย มันอย่างนี้ครับ มันมีห้องน้ำห้องท่ามีแอร์ด้วยแล้วผมไม่ต้องไปเปลืองค่าโรงแรมไง แล้วก็ ไม่ต้องเดินทางไปจองโรงแรมนั้นจองโรงแรมนี้นะครับ อย่างนี้นี่ผมจะไปซุกหัวนอนที่ไหนก็ได้ ไปปุ๊บเนี่ยผมมีที่พักทุกตำบล ที่ว่ามีที่พักทุกตำบลเพราะว่าผม มีพี่น้อง เพื่อนเพื่อนที่ยังรับราชการอยู่คือพวกสายตรวจตำบลนะครับ พวกตู้ยามตามตำบลนะครับผมก็ไปนอน ที่ตามตู้ยามครับ ตู้ยามตามตำบลอย่างนั้นนะครับก็ไปก็บอกท่านหัวหน้า ขออาศัยนอนหน่อยนะ ก็ นอนได้และปลอดภัยมีตำรวจรปภให้ด้วยครับไปไหนเนี่ยครับมีตำรวจรปภให้ด้วยนะครับ มีตำรวจรปภให้นะครับ ปลอดภัยนะครับ ผมไม่ชอบไปนอนแขวงการทางครับผมเป็นตำรวจผมก็จะไปสายนอนป้อมยามตำรวจนะครับ ก็จะไปเจอคนมีน้ำใจบอก ไปนอนบ้านผมก็ได้ครับเจ้านายอะไรเงี้ยนะครับ อ่าอ่าอย่างนี้ครับท่านอย่าไปต่ออย่างนี้นะใครที่ว่ายังไม่มีฐานะคือยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีฐานะเกษียณมาเก็บเงินมายังเป็นอยู่วัยทำงานเนี่ย ก็อย่าไปเพิ่งมีรถอย่างนี้นะครับท่านไปซื้อรถ ตู้มารถตู้มารถตู้ ที่ประมูลน่ะที่ประมูลมาเนี่ยนะครับที่ประมูลของหน่วยราชการเขาประมูลขายเนี่ยนะครับ คันหนึ่งก็ประมาณสัก แสนสองแสนบาทสภาพดีๆเนี่ยนะครับสองแสนบาทใช้รถดีเซล และเตียงนอนข้างในท่านต่อเองนะครับศึกษาจาก YouTube เนี่ยครับ ต่อเองเลยนะครับ แล้วก็มุ้งก็ ซื้อแปะเอาผมก็สั่งทางช่อง ไอ้ละ Shopee Lazada เนี่ยครับแล้วเอากาวมาแปะเอาเย็บเอานะครับแปะเอาเมื่อก่อนยังไม่มีรถบ้านผมใช้อย่างนี้ครับใช้แปะเอานะครับ ผมเริ่มมาจากกางเต็นท์ก่อนครับมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องอยากจะพูดนิดนึงนะเดี๋ยวจะลืม แม่ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันแสบจริงๆนะครับ ลูกน้องที่เป็น ข้าราชการบำนาญกับเพื่อนๆเนี่ยโทรมาหาผม บอกไอ้โจมึงโดนหรือเปล่า บอกเรื่องอะไรนะนี่มันโทรไปหาพวกตำรวจบำนาญกันเยอะเลยครับ มันอ้างว่านี่ผมร้อยตำรวจเอกชัยวัฒน์นะครับ จากกองการเงิน ขอให้ใช้โทรเอาครับ คือคนแก่เนี่ยมันบำนาญมันจะออกวันที่ยี่สิบเอ็ดไง มันก็เสือกหลอก หลอกแล้วบอกว่าให้ไปติดต่อพันตำรวจโทคนนี้สารวัตรการเงินด้วยนะครับ หลอก หลอกเขาครับ หลอกเยอะหมดครับ จนผู้บังคับบัญชาคิดว่าตำรวจบำนาญในพวกตำรวจเกษียณจะมาเดินขบวนหรือเปล่า มันหลอกเขาทั่วเลย มันจะหลอกเอาเงินบำนาญเพราะรู้เงินบำนาญจะเข้ากันสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนถูกหลอกให้โอนเงินไปสองหมื่นนะครับ บอกว่า ผมก็ไม่รู้รายละเอียดที่เขาคุยกันนะครับแต่คนถูกหลอกหลายพันคนเลย โดยเฉพาะข้าราชการบำนาญนี่รู้ผมรู้เฉพาะสายตำรวจนะ อย่าไปเชื่อมันนะครับอย่าไปเชื่อมันนะครับ ผมนี่ไม่รับโทรศัพท์ใครเลยนอกจากส่ง เอส เอ็ม เอส มาก่อนนะครับว่าเป็นคนที่ผมรู้จัก เอส เอ็ม เอส มาหลอกผมก็ไม่เอานะครับ เอส เอ็ม เอส มาว่าเป็นหน่วย เก็บเงินธนาคารน้ำไฟผมไม่เอาทั้งนั้นครับ ไม่เอานะฮะ มันน่าเบื่อหน่ายมากไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะ นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังโดนหลอกเลยนะครับ คุณหมอยังโดนหลอกเลยนะครับ คือมันได้ข้อมูลเราไปไง ไม่รู้มันเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ มันเอาข้อมูลไป มันรู้พวกบำนาญเนี่ยไอ้ทางธนาคารก็โดนจับไปแล้วนะครับขายข้อมูลนะครับบำนาญเนี่ยส่วนใหญ่มันจะผ่านธนาคารกรุงไทยและไอ้เจ้าหน้าที่ธนาคารนี่มันเสือกไปขายข้อมูลให้เขาเขาก็รู้หมด เลขบัตรประจำตัวรายละเอียดอะไรนะครับ แต่ถ้ามาหลอกผมแล้วผมจับได้นี่ก็เจ็บนะครับ ใช้คำว่าเจ็บ นะครับ ไอ้พัสดุปลายทางเนี่ยนะครับ ผมเคยโดนหลอกไปครั้งหนึ่ง มันสั่งเก้าอี้คือผมชอบไปถือศีลนะครับมันก็มีเก้าอี้ผมไปซื้อไอ้เก้าอี้โคแมนเนี่ย ราคามันสี่พันกว่าบาทเลย มันก็ประกาศขายครับว่า มัน จะโละสต็อกจะเลิกกิจการนะครับ มันจะขายตัวหนึ่งสองพันกว่าบาทมั้งครับ ผมก็โทรไปมันก็มีคนรับสายอะไรเนี่ยครับบอกว่าสินค้ามีไหมอะไรไหม นะครับมันขายทางไลน์เนี่ยครับ พอโอนเงินไปมันก็ส่งของมาให้ผมบอกเก็บเงินปลายทางมีไหมบอกไม่มีเก็บเงินปลายทางครับมันของมันมัน ลดสต็อก ผมก็ส่งเงินไปนะครับเพราะ ไอ้บัญชีนี้เป็นบัญชีจริงมันจริงๆนะครับไม่ใช่บัญชีม้านะครับ พอมันส่งของมา เป็นเก้าอี้ตัวนิดเดียวครับ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาท และผมก็ไม่อยู่ นะครับ เออไม่ใช่ผมไม่ได้โอนเงินไปก่อนให้เก็บเงินปลายทางครับให้เก็บเงินปลายทางไม่ได้โอนเงินไปก่อนแต่ว่าไอ้น้ำมันคนเฝ้าบ้านผมเนี่ย เขาอยู่แล้วเขารับ แล้วก็จ่ายเงินไปครับผมมันต้องต้องตรวจสอบของก่อนนะครับกรีดเอามีดกรีดตรงนั้นเลย ดูนะครับ ตอนนี้เด็กมันไม่ได้ดูไงกล่องมันผิดกันแล้วกล่องมันต้องใหญ่ตอนนี้ก็ไม่รู้อะไรเราก็เอาเงินใส่ซองเขาไว้ว่า สองพัน กว่าบาทว่าถ้าของนี้มาก็ จ่ายเงินด้วยนะ ก็ปรากฏว่าโดนไปนะครับเก้าอี้ตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมขับรถขึ้นไปเชียงใหม่เลยนะครับ ปรากฏมันหนีครับ เป็นคนจีนมาได้เมียคนไทย นะครับให้เมียเปิดบัญชีแล้วก็ประกาศขาย ถ้าจับได้นะมึงเจ็บเลยเพราะผมไม่ได้แจ้งความด้วยหมดค่าน้ำมันรถไปอีก สามสี่ พันนะครับ เก้าอี้ไม่จิ๋วแล้วครับก็นั่งได้ แต่ว่าราคามันแตกต่างกันผมซื้อเก้าอี้ยี่ห้อโคแมนนั่งที่ผมใช้นั่งเวลาไลฟ์อยู่นะ นะครับ นี่มันใช้จริงเลยชื่อมันจริงเลยเอาชื่อเมียมันจริงๆก็หนีไปประเทศจีนเลย ถ้าเจอทันนี่นะมึงมึงมึงเจ็บมึงไม่ได้ไปส่งตำรวจแล้วครับ มันโอ้โหเล่นผมหมดไปเป็นหมื่นนะครับเพราะไปกับลูกน้องเป็นทีมเลยนะครับ นะครับ ไปเป็นทีมเลยครับ ไม่รู้อ่ะ คืนเงินเฉยๆไม่ได้หรอกครับยังไงก็ต้องคมแฝกอัดซ้ายขวา นะครับ มันแค้นไงมันแค้นไงครับ มันมาหลอกเรา นะครับก็เตือนคนแก่ด้วยนะครับ มันพลาดเราเองไงไม่ได้ไปแกะดูของก่อนนะครับ มันเรามัวไปทำงานไงแล้วมันมาส่งตอนจังหวะเราไม่อยู่เด็กมันก็รับของไปแล้วนะครับแล้วก็จ่ายเงินไปแล้วนะครับ เก็บเงินปลายทางผมก็ไม่รู้เก็บเงินปลายทาง และไอ้คนส่งผมว่ามันจะรู้ รู้จักกันด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ติดต่อคนส่งเบอร์คนส่งมันก็ไม่ไม่รู้เรื่องมีหน้าที่ส่งอย่างเดียว นะครับ อะอะไรนะใคร ใครถามว่าอะไรยี่ห้อคุณอา เดี๋ยวนะ อ่านไม่เข้าใจอ่ะโมโหครับมันก็อดโมโหไม่ได้อย่างเงี้ยครับมา บางคน บอกผมนะครับมีคนตัดคลิปสั้นๆผมไปบรรยายที่รถไฟฟ้ามหานครเนี่ย ผมไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวกลางวันเลยนะ เขาก็เอากาแฟมาเสิร์ฟ ผมก็นั่ง กินไอ้ ขนมที่เขาให้มาด้วยคือขนมผมใส่กระเป๋าไปอ่ะมันหิวไง ก็มาคอมเมนต์ว่าไร้มารยาท พูดไปด้วยกินไปด้วยโอ้โหท่านไม่มาลองไลฟ์ดูบ้างอ่ะ นะครับ ถ้ามันมีเวลาเนี่ยผมก็เข้าห้องรับรองแล้วครับ เขามีห้องรับรองให้ครับผมเข้าห้องรับรองทานกาแฟกาแฟ คนเปิดบรรยายอะไรนี่ผมไม่เอาไปถึงก็ทำงานเลยนะครับพูดไปเลยแล้วมันพูดผมไม่ได้ไปพูดเขาผู้ลากมากดีผมพูดกับผู้ปฏิบัติงาน นะครับ ติเขาไปเรื่อย นะครับผมไม่ได้มี พ่อแม่ สอน อะไรเนอะสอนมารยาทผู้ดีแบบท่านนะฮะ ผมเลยเข้าใจหัวอกคุณคนที่เขาไลฟ์แล้วก็ ทานกาแฟไปด้วยอะไรด้วยเหมือนกับไอ้ไอ้ด็อกเตอร์มอลลี่นะครับ ด็อกเตอร์มอลลี่ ด็อกเตอร์มาริกาบุญมีตระกูลเนี่ยท่านก็ไลฟ์แล้วท่านก็ทานกาแฟไปด้วยทานขนมไปด้วยนะครับ หรือท่านวิชัยสังวภัยท่านก็ ทานกาแฟไปด้วยอะไรด้วยนะครับ มันเหมือนลิเกมาแสดงหน้าฉากนะเนี่ยมาไลฟ์เนี่ยจะไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องนั่งพูดอย่างเงี้ยเหมือนกับ ใช่อ่าอันนั้นก็นั่นครับคุณ คุณลีน่าเขาก็อย่างนั้นครับที่ว่ามาทานไปด้วยอะไรไปด้วยอย่างเงี้ย มันไม่มีเวลาไงนะครับไม่มีเวลานะครับผมเลยเข้าใจหัวอกคนที่มาไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับมา ก็ทีเขาไลฟ์ขายหมูไปยังไม่เป็นไรเลยครับขายหมูทำปลาไปอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ และเขาไม่ต้องพูดด้วยนะครับก็ดูไปก็ทำโน่นทำนี่ไปนะครับ ท่านหาญพลใช่ไหมฮะท่านหาญพลไม่ค่อยพูดครับ ท่านหาญพลเป็นคนไม่ค่อยพูดให้มาไลฟ์มาอะไรท่านจะเป็นคนเก็บตัวครับ แต่ตอนนี้นะบ่นผมน่าดูเลยเอ้ยเรวัชมึงไม่น่าเอากูไปพูดเลยเนี่ยกลายเป็นคนมาขุดคุยรูปกูอะไรกูเนี่ยนะ นะครับ <laughs> ท่านหาญ ท่านหาญจะเป็นคนเก็บตัวบอกเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วเราก็เสียแล้วไอ้หาญนี่มันระวังตัวมากนะครับท่านหาญพลนี่ระวังตัวมากเลย แม่ เอฟ ซี ไปขอถ่ายรูปเดินตามตามไปเกือบเป็นเรื่องนะชีวิตท่านหาญพลเปลี่ยน ผมก็เลยบอกท่านหาญว่ามึงกับกูเป็นเพื่อนกันไอ้เหี้ยกูก็ชีวิตเปลี่ยน ไปไหนก็ไม่ได้นะครับไปไหนก็คนได้ยินนั่นท่านเรวัชท่านเรวัชนะ เขาก็มาขอถ่ายรูปนะครับ ผมยืนขาสั่นเลยนะครับบางทีมันก็หิวฮะ มันหิวนะฮะมาเนี่ย มันชีวิตเปลี่ยนแล้วมึงก็เปลี่ยนด้วยกันแล้วกันมึงเป็นเพื่อนกับกูอะนะฮะมาเนี่ย แบ่งๆกันไปครับมาเนี่ย ของผมเนี่ย ไอหานบอกมึงอะแย่กว่ากูเพราะมึงใส่เสื้ออย่างนั้นไอ้เหี้ยเขาก็จำได้ ผมผมใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตงั้นนี่ตอนนี้กูเปลี่ยนลุคแล้วนะไอ้หานเนี่ย กูกดเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดแล้วนะมาเนี่ยนะครับ <laughs> แต่ว่าผมไม่ชอบใส่กางเกงยีนแบบท่านหานครับ คือกางเกงยีนเนี่ยมันใส่วันแล้วมันก็เป็นเหงื่อแล้วมันก็ ต้องเปลี่ยนนะครับไอ้กางเกงสแล็กเนี่ยมันใส่ซ้ำได้นะใส่ซ้ำได้ และเวลาล้างไม้ล้างมือผมไม่มีกระดาษผมก็เช็ดกางเกงผมนี่แหละวะมาเนี่ยนะครับ มา เมื่อก่อนใส่กางเกงยีนตลอดครับมาเนี่ยแต่ว่ามันจะร้อนมันร้อนอึดอัดครับคนแก่ท่านลองไม่แก่ ท่านไม่รู้หรอกครับคือคนแก่นี่มันจะร้อนอึดอัดครับมาเนี่ยนะ ครับเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ จะชั่วโมงครึ่งแล้วนะฮะ กระดาษเปียกก็มีครับกระดาษเปียกในรถครับแต่ว่า ไอ้ที่ว่าเช็ดที่กางเกงเนี่ยบางทีมันไปเปื้อนครับไปนั่งแล้วไปเปื้อน เขาไม่ได้เช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอามือเนี่ยจุ่มน้ำแล้วลูบลูบลูบ ไอ้กระดาษเปียกนี่มันมีอย่างนี้ครับ มันมีคล้ายๆแป้งอยู่ด้วยไปเช็ดแล้วเวลาแห้งแล้วมันจะเป็นคราบนะมา กางเกงมีเยอะครับผมไปตัดมาทีนี่เป็นผมจะมีกระเป๋า เพิ่มไง กระเป๋าซ่อนข้างหน้าซ่อน อาวุธลับผมเนี่ยนะข้างหน้าข้างหลังอะไรเนี่ยโอ้กระเป๋าช่างปวดหัวก็แล้วกันนะครับ กางเกงตามห้างไม่เอาครับผมไปตัดทีก็ทีละโหล เก่าก็โหลใหม่ก็โหลก็ยี่สิบสี่ตัวเข้าไปแล้วนะครับ มันง่ายและไม่ชอบ อึดอัดที่สุดเวลานี้คือชุดสูทเนี่ยครับ ต้องผูกไทใส่สูทนี่ไม่ชอบเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่งานใหญ่จริงๆหรือต้อง นั่นก็ไม่ชอบครับไม่ไม่ไม่ชอบผูกไทใส่สูทเลย บ้านเราร้อนจะตายห่าเสือกให้ผูกไทใส่สูทนะครับ ไปเรียนแบบฝรั่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ